เนื่องจากว่าในวันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับ พวกเราลูกๆก็จะมาทำในสิ่งที่แม่ไม่คาดว่าพวกเราจะทำให้ เพราะว่าแม่ไม่เคยบอกเรื่องนี้กับพวกเราเลยนะครับ นี่คือรางวัลที่จะมอบให้กับแม่จากตัวแทนของลูกๆนะครับ นั่นก็คือพวกเราได้รวบรวมเงินกันทั้งหมดนะครับ เพื่อไปไถ่ถอนหม้อไฟฟ้า อันนี้แหละครับออกมาจากโรงจำนำให้กับแม่ของเรานะครับ เพราะว่าในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจพิษโควิด สิบเก้า เนี่ยแม่ก็ได้เอาหม้อไฟฟ้านี้ไปเข้าโรงจำนำเอาไว้นะครับ เพื่อเอาเงินออกมาหมุนเวียนในวงของแม่เองนะครับ เพราะว่าตอนนั้นแม่โดนน็อกมืดไปสามตาติด หม้อนี้ก็เลยต้องไปอยู่ในโรงจำนำนะครับ วันนี้เราดีใจมากที่รวบเงินกันรวบรวมเงินกันได้พันกว่าบาทนะครับ ไปไถ่ถอนออกมาให้กับแม่นะครับอ่ะขอมอบให้กับแม่ในวันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับ ดีใจไหมครับแม่ ดีใจ เออ ดีใจนะครับ โอ้ เข้าใจว่าซาบซึ้งซาบซึ้งน้ำตาไหล ก็เก็บเอาไว้ดีๆนะครับ ยังไงก็ให้อยู่กับแม่นานๆ ไปอีกสัก สามเดือนเป็นอย่างน้อย ค่อยกลับเข้าไปลงจำนำใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าเจอสถานการณ์น็อกมืดอีกนะ ฝากเอาไว้กับตัวนานๆนะแม่นะ มีความสุขมากๆนะครับ โอ้ มามากอดเข้าใจว่าซาบซึ้งซาบซึ้ง อืม